เรื่องของโรงเรียนเหมือนกันนะครับแต่เรื่องนี้จากความหวังกลายเป็นความลำบากของเด็กนักเรียนนะครับที่โรงเรียนบ้านคลองเคียงจังหวัดพังงาครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เคยได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพระดับตำบลด้วยนะครับที่ตอนนี้ต้องการมีการสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ครับคุณผู้ชมซึ่งพอจะมีการสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ปุ๊บอาคารหลังเดิมเนี่ยคือใช้มานานกว่าห้าสิบปีแล้วก็มีการตั้งงบประมาณในการก่อสร้างเอาไว้สักประมาณห้าล้านบาทนะครับแต่ปรากฏว่าช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาที่อาคารเรียนหลังเก่าถูกรื้อออกไปอาคารเรียนหลังใหม่ก็ยังไม่มาครับเพราะว่าไม่ได้รับอนุมัติงบประมาณคุณพัสราจิกคำลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้มาครับ
ทุกเช้านักเรียนชั้นประถมโรงเรียนบ้านคลองเคียนหมู่ที่หนึ่งอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาจะทยอยมารวมตัวที่โรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเพื่อเดินทางต่อด้วยรถรับส่งไปยังโรงเรียนบ้านคลองใส ที่อยู่หมู่บ้านถัดไปห่างออกไปประมาณสี่กิโลเมตร นี่เป็นข้อตกลงร่วมกันของผู้ปกครองและครูที่เห็นถึงความปลอดภัยของเด็กๆเพราะทางโรงเรียนได้รื้อถอนอาคารเรียนสองชั้นซึ่งใช้งานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โครงสร้างอาคารเสื่อมสภาพผนังร้าวและหลุดร่อนเมื่อวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสำรวจได้แนะนำให้รื้อถอนเพราะไม่ปลอดภัย ผู้ปกครองและครูประเมินว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีสำหรับรื้อถอนและก่อสร้างอาคารใหม่ แต่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาพบว่าอาคารถูกรื้อถอนออกจริงแต่การก่อสร้างใหม่ยังไม่เกิดขึ้น
ตอนนั้นน่ะเรามีความมั่นใจว่าขอแค่ปีเดียว ปีเดียวเราก็ปีเดียวแล้วก็ความปลอดภัยของเด็กนักเรียนที่ตอนกำลังก่อสร้างแน่นอนเรียนไม่ไม่มีสมาธิ ก็เลยว่า เห็นด้วย กับผอ.ว่าย้ายย้ายไปที่คลองใสเพราะว่าผอ.แกก็เป็นรักษาการผอ.อยู่ที่คลองใสซึ่งมันก็ง่ายในการทำงานในการปฏิบัติงาน ก็เลยคิดว่า ก็มีมติให้ย้ายย้ายไป
คือตอนนั้นเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะได้งบประมาณที่จะมาทำอาคาร
ใช่ตอนนั้นครับมั่นมั่นใจผมก็มั่นใจเพราะว่า ในเมื่อ อนุมัติทุบ ปกติมันต้องมีอนุมัติในเรื่องของการก่อสร้าง
การย้ายนักเรียนชั้นประถมรวมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนจากโรงเรียนบ้านคลองเคียนไปยังโรงเรียนบ้านคลองใส ทำให้ผู้ปกครองนักเรียนต้องเดินทางไปรับส่งไกลขึ้น บางส่วนใช้บริการรถรับส่งเฉพาะกิจราคาคนละสิบบาทต่อเที่ยวต่อวันตกวันละยี่สิบบาทซึ่งทั้งหมดนี้คือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น
เดิมน้ำมันเขาใส่เต็มถัง ก็จะใช้ได้หนึ่งอาทิตย์นี่เสียงจากจากผู้ปกครองอีกท่านนะคะ แต่ตอนนี้หนึ่งถังเขาใช้ได้แค่สองวัน เพราะช่วงเช้าเขาต้องลุกขึ้นตัดยางตีสามเขาต้องไปสวนพอเจ็ดโมงเช้ากลับมารับลูก แล้วก็พาไปส่งที่โรงเรียนบ้านคลองใสสี่กิโลแล้วก็กลับมาตัดยาง แล้วก็กลับบ้าน พอตอนเย็นกลับไปรับลูก
อ่าก็คือต้อง
วันหนึ่งประมาณเกือบหกเที่ยว นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือผู้ปกครองให้ไปกับรถเฉพาะกิจ ซึ่งรถเฉพาะกิจตรงนี้เขาจะเก็บค่าโดยสารคนละยี่สิบบาทคือไปกลับ ก็ตกคนหนึ่ง วันละเดือนละสี่ร้อยใช่ไหมคะ มีลูกสามคนก็หนึ่งพันสองร้อยบาท
มันหนัก
มันหนักค่ะ จากเดิมที่ว่าบ้านอยู่ตรงนี้ เดินมาก็ถึง
ด้านนางสาวนุสลันหัสนีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองเคียนให้ข้อมูลว่าพยายามของงบประมาณวงเงิน ห้า ล้านบาทมาตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่แต่ไม่ได้รับการจัดสรร สอดคล้องกับว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ระบุว่ามีการเสนอของงบประมาณไปแล้วแต่คณะกรรมการสำนักงบประมาณพิจารณาตีตกจึงต้องเสนองบประมาณอีกครั้งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระหว่างนี้เพื่อแก้ปัญหาลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองจึงจัดสรรงบประมาณเหลือจ่ายของสพท.วงเงิน หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทสำหรับก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวหรืออาคารน็อกดาวน์สองหลัง แต่วงเงินส่วนนี้เพียงพอสำหรับตัวอาคารเท่านั้น ผู้ปกครองและชาวบ้านในพื้นที่จึงจำเป็นต้องหางบประมาณเพิ่มเติมอีกประมาณ สามแสน บาทเพื่อนำเงินเหล่านี้มาใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวก
คืออาคารน็อกดาวน์นี่คือ ผม ห่วงก็คือเรื่องไฟฟ้ากับผนัง คือตอนนี้ทางชุมชนทางโรงเรียนและก็ผู้นำก็คือคิดว่าก่อนเมื่ออาคารน็อกดาวน์มาทำพร้อมกันก็คือการจัดงานงบประมาณในเรื่องของการเลี้ยงน้ำชา อ่าอันนี้แน่นอนต้องทำการเลี้ยงเลี้ยงน้ำชา
สำหรับอาคารเรียนชั่วคราวสองหลังสามารถแบ่งห้องเรียนได้เป็นสี่ห้องหลังจากนี้จึงจะมีการปรับห้องละหมาดห้องประชุมที่มีอยู่เดิมให้เป็นห้องเรียนเพิ่มเติมและให้เพียงพอกับนักเรียนแต่ละระดับชั้น เมื่อได้รับจัดสรรงบประมาณและเข้าสู่กระบวนการประกวดราคาหาผู้รับเหมาได้ภายในเดือนกันยายนนี้ก็คาดว่านักเรียนโรงเรียนบ้านคลองเคียนจะสามารถกลับเข้าเรียนได้เดือนเดือนพฤศจิกายนนี้ อย่างไรก็ตามผู้ปกครองและนักเรียนบ้านคลองเคียนย้ำว่ายังคงต้องการงบประมาณสำหรับการก่อสร้างอาคารเรียนถาวรทดแทนอาคารเรียนที่ถูกรื้อถอนไป ภัสราจิคำ ThaiPBS รายงาน